ง่ายๆ นี่เช็ดเลย
อันนั้นผ้าอะไรนะ
ผ้าขาวบาง นี่น้ำมันพืชรูชะลงก่อนนะครับ อืม ร้อนเหมือนกันนี่ อุ้ยร้อน
ไม่กล้าจับเลย
เดี๋ยวลองสิ
มา อยากคน
อะไร เดี๋ยวก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เนี่ย ติดอะไรนะโควิดสิบเก้าอ่ะ หาของกินยากมากเลย แต่เรา มาทำขนมจีนกันดีกว่า
ขนมอะไรอ่ะ
เคฟ
เคฟ
เออ เคฟอ่ะ เคฟที่ว่าอยากกินไปซื้อกินเขาก็ไม่ขายไง เขาล็อกดาวน์ไม่มีอะไรขาย
อ๋อ
อุปกรณ์เท่าที่มีก็หานี่แหละ เท่าที่ได้ก็มีแค่นี้แหละ ก็เดี๋ยวมาทำ เคฟกินกันดีกว่า
ไปเลย
ก็ไม่รู้ว่าจะทำจะจะจะเป็นยังไงนะ เพราะว่า ไอ้แป้งก็เป็นแป้งทอดกรอบ <laughs> แล้วแป้งข้าวเจ้า ก็น่าจะใช้ได้อยู่แล้วมั้งเนาะ ยุคยุคเนี่ยมัน หากินยาก
โควิดเนาะทำไงได้
เออ ออกบ้านก็ออกไม่ได้ ต้อง อยู่แต่บ้านแหละ กลัวออกไปก็กลัวโควิด ร้ายแรง ก็ ทำกินเท่าที่มีนี่แหละ
ใช่แล้ว
อ่า เดี๋ยวเรามาทำเคฟกินกันดีกว่า เดี๋ยวจะมีอะไรมั่ง เดี๋ยวมาดูกัน
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดู ส่วนผสมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ ลงแป้งก่อนเลย อืม แป้งทอดกรอบ หกช้อน เอ้ยห้า ห้าช้อน สอง สาม สี่ ห้า ส่วนแป้งข้าวเจ้าหกช้อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อยากตีแล้ว
เดี๋ยวสิใจเย็นสิเออ แล้วก็ ต่อไปเกลือนะครับเกลือก็ใส่แค่นี้พอ นี่ใส่แค่นี้พอ พอนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายน้ำตาลทรายสามช้อน อืม น้ำตาลทราย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หนึ่ง สาม อืม
ผักไข่หนึ่งฟอง
แล้วก็จะมีเบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดาก็ ใส่แค่ หนึ่งช้อนชาพอ แค่นี้นะ
แค่นี้คือวางโทรศัพท์แล้วก็อ๋อแค่นี้นะ
แล้วก็คนคนคนให้เข้ากัน คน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 เออกระจายหมดแล้ว <laughs> เออ
เอ้า
คนนี้นะก่อนอืม นะคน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  อ่ะ แล้วมีไข่ไก่ เดี๋ยว ไข่ไก่นะ อ่ะนี่ก่อนตีไข่ไก่หมุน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 
อะ
อืม
แตกเฉย
อืมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ไข่ไก่ไข่ไก่ แล้วก็ ใส่ไข่ เทไข่นะครับไปสองช้อนนะครับ ใส่ไปแล้วสองช้อน แล้วก็นม นมหกช้อน เทเทเทไงวะเทวะนี่
แล้วก็หกโมงนะเนาะ หนึ่ง
หนึ่ง สอง ตักแม่งนี้เลย สาม สี่ ห้า
มา ได้เวลา
เดี๋ยว อันนี้เป็นนมจืดนะหรือว่านมโรงเรียนก็ได้ได้เหมือนกันเอาคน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 เอ้ยคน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 เออเออเออ ได้ได้ได้คนไปคนไป คนไปคนไปเออ ตีตีตรงนี้ก็ตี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 เออ อืมตีเข้ากันให้ก่อนเออตีจนไว้ก่อนน้ำตาลจะแตก คนคนให้เข้ากันนะพิมพ์ อ่ะไปด้วยบอกด้วย
แล้ว อันนี้ก็จะคนให้มันน้ำตาลมันแตกก่อนนะ ก็อยู่กับคนนี่แหละมันก็เลยติดคนนิดนึงเมื่อกี้ขากล้องขยำหมามันนอน
ได้ยัง
ได้แล้ว
ไหนดูดิ อ่า
พอละ
อืม
หรือว่าเราทำน้อยเกินไปปะ
นี่ครับ ได้ครับ แล้วก็พักไว้นะครับ อ่า สิ่งที่ได้นะครับ แล้วก็ พักแป้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปหาอุปกรณ์ที่เราจะมา อ่าทำก่อน เอาเหมือนเอามาแบบว่ามาเหมือนที่ร้านเคฟทำนะ จะมีกระทะอะไรเงี้ย
อ๋อ
เราไม่มีอุปกรณ์กระทะนะครับ แต่เราจะใช้หม้อ เอาตูดหม้อเนี่ยตูดหม้ออย่าไปขโมยเมียมาทำก่อน เดี๋ยวไปก่อไฟกัน
จริงๆ
เอาหม้อแม่
No. Okay.
เอาหม้อ ไป อย่าอย่า วันนี้ ตั้งตั้งไฟให้มันอ่อน ใช้ใช้เตาถ่านด้วยไม่ใช้หม้อนะคุม เอาหม้อเนี่ย เราจะเอาหม้อนี่คุมไป โอ้ยได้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 โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เหี้ยแล้ว
ประมาณนั้นแหละ
จะเอาสูงขึ้นหน่อยไหม
ไม่ต้องหรอกประมาณนั้นแหละ มันจะได้แบบร้อนเร็วๆประมาณนั้นก็ได้
เฮ้ยมันจะไหม้ก่อนดิ เอาขึ้นหน่อยก็ได้ประมาณนี้เนาะ
ขึ้นหน่อยก็ได้อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวหาอะไรมาหนุนดีกว่า เดี๋ยวนะแป๊บนึงรอให้หม้อมันร้อนก่อนนะก็เดี๋ยว เอาแป้งลง
ไอจะทำเมนูข้าวก่อนนะคะ
แป๊บนึงนะ ก่อนอื่นก็นี่เลย น้ำมันพืช
ต้องใส่ไม่ต้องมาก น่าจะมีแปรงนะ
นี่นี่แหละง่ายๆนี่เช็ดเลย
อันนี้ผ้าอะไรนะ
ผ้าขาวบาง นี่น้ำมันพืชรูจะลงก่อนนะครับ คือร้อนเหมือนกันนี่ร้อนอุ้ยร้อน
ไม่กล้าจับเลย
เดี๋ยวลองสิ
อยากดู มันจะได้ไหมอ่ะ
เอาลองดูดิไม่ลองไม่รู้
อันเล็กๆก่อนก็ได้
ใหญ่ไปเลย
อ๋อ
ได้กินดีไหมเนี่ย
จะได้กินไหม ถ้าแม่บอกว่าไม่ได้กินนะ พ่อ
เฮ้ยอย่าดูถูกสิแม่ดูก่อน
ดูก่อนว่ามันจะรอดหรือจะ พังจะปังหรือจะพังแค่นั้นแหละ
จะปังหรือพังเดี๋ยวต้องมาดูกัน
รอแป้ง
ได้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 
รอแป้งสุกรอแป้งสุก กินดูจัง ไอที่อันนั้นใส่ฮอทดอกก่อน
รอให้แป้งมันนั่นก่อนสิ
ถ้าไม่ได้กินก็คือโดนแม่ด่านะคะทำผิดคือโดนแม่ด่า แก้ว
นี่เรามีอุปกรณ์นี้ด้วยนะ อืม
ต้องใส่เครื่องก่อนไม่ใช่เหรอ ใส่เครื่องก่อน
ก็ก็รอก่อนรอให้แป้งมันสุกก่อน
ตอนนี้ผ่านมาสองนาทีแล้ว น่าจะสุกแล้วแหละ
รอรอให้มันก่อน รอให้ มันก็ร้อนนะ
มือพองเด้อน้ำมัน ได้เสียงใครมือพอง
จะจะไปยังไงวะเนี่ย แต่มันก็แรงเหมือนกันนะไฟนะ
ใส่เครื่องได้แล้ว
ยัง
แป้งมันต้องมีแบบอันนี้ด้วยที่
ยังเลย
รอ ห้านาที
เฮ้ยปกติมันต้องไวกว่านี้ใช่ไหม เอ๊ะ เอ๊ะหรือเราจะทำผิดสูตร
ไม่นะ
ไม่ผิดนะเออแต่เหมือนว่าไฟมันค่อยไปนะ หรือไงถูกไหม
มันก็ร้อนนะ
หรือว่าเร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 ารีบใส่ไปหน่อย
แต่ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ เห็นไหมเห็นไหมนี่พริกเผาด้วยพริกเผาด้วย เนี่ยบิลกี้บิลกี้
แป๊บนึงอันนี้จะใหญ่เยอะ
บิลกี้
ไอ้บอม
หน่อย
ว่า
มาม่ามาทำอะไรเนี่ย
<laughs> ยืมก่อน โอ้โห
บอกเกี่ยวเด้อ
โอ้โห
เดี๋ยวลองดิมาดิมาดิลองกินด้วยลอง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 
ในของหมาม้า
นี่
เดี๋ยวหนูจะใส่ซอสให้
หม้อกูเนาะ
ไม่เอา
พอมาหนูไม่เกี่ยว
ลืมแป๊บเดียวมันไม่มันไม่มีกระทะทำเอาตูดหม้อนี่แหละดีที่สุดแล้ว
อืมโดนกูไหม้หมด
ใส่ซอส
เฮ้ยเร็ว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 จะไหม้จะไหม้เร็ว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 
ใส่แล้วใส่แล้ว
พี่ไทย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 
แม่พริกไทยเยอะไหมอุ้ย
อ๋อ
หายละ
เร็ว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  โอ้โหโอ้
พอได้แกงแล้ว
ขมไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
ไม่ขม
กูจะได้กินดีไหมเนาะนี่กู
ได้สิ
ตูดหม้อกู
เฮ้ยทำไมมันแซะอย่างนั้นวะ
จะใช้ยังไงได้มันก็ต้องใช้อย่างนี้สิ
แค่มันอย่างนี้เลย
เออ
โอ้ยดูไอ้บอมเอ้ย
<laughs> เอ้ยมาอย่างนี้ดิเออ
จะได้แดกดีไหมเนาะกูนี่เนาะ
เออได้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 พับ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 
ได้สิ เอาเข้าไปได้แป๊บนึงนี่
มันติดหน่อยนึงมันไม่ใช่กระทะของมัน
เข้าไปทางไหนทางนี้เนาะ
พับ เออพับม้วนไปทางนู้นนี่
ทางนี้เหรอ
เออ นั่นแหละนั่นแหละ เอามือจับเลยมือจับเลยโอ้ย สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เนี่ยนะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ พิม
มันก็อยู่แล้วปะล่ะ
เออมันกินได้โหยุคนี้จะไปหาของกินที่ไหนล่ะเขาก็ไม่ขาย
ร้อนค่ะ
เป็นไงบีม รู้สึก
สุดยอดรู้สึกแบบทำยากนิดนึง
อืม
โหกว่าจะแซะได้แต่ละทีใช้เวลาโหสามสี่นาทีแล้วมั้ง
เป็นไงเป็นไงเป็นไง อืมโอเค นี่เราดูเคฟที่ว่า ตูดหม้อไม่ได้เป็นไงมันติดกระทะด้วยนะ นี่ โอ้ ได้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 โอเคโอเคโอเค พอได้อยู่พอได้อยู่ อืม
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 อยาก
ครับ อันนี้ก็เป็นเคฟ กินกันตาย ออกไปซื้ออะไรไม่ได้นะครับก็ กินแค่นี้พอ นี่ อืมอร่อยครับ อืมกินได้ ถึงเราจะไม่เคยทำก็ได้แค่นี้ก็โอเคโอเคแล้วแหละ ครับ นี่ถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ ครับ